ไอ้ขอหอมแน่
มันสิดีเพราะ
ดีขอหอมแน่ขอหอมในมือโตนะ <laughs> เอามาแล้วแม่โอ้ยขอหอมในมือนี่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 เอาแล้วบาทนี้มันจะดีบ่ว่าสั่นสิใส่หอมเอาหอมจะทอดไข่ดิเนาะนายเด้โพดโพดแท้โอ้ยนายเด้เนาะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อะโก้ยนายเด้เนาะเป็นแต่ได้กินอยู่บ่เคยฮะ
อายก็เว้า
จังสี่แหละฉันตอนนี้กำลังมุ่งหน้าครับไปอ่าว่าสิเขาไปเมืองนอกครับผมแต่ว่าหากสิไปแวะกินข้าวกับซีไลจักนิดนึงครับเพราะว่าน้องบอกว่าไปกินข้าวนำเด้อเฮาก็สิไปกินข้าวแล้วก็บ่แน่อาจสิเอาขนมไปเฮ็ดใส่ถุงนำก็ได้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าขนมเฮาซื้อเป็นปิดมาสิไปแจกเด็กน้อยอยู่โรงเรียนอยู่เมืองนอกนะเฮายังบ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่ทุกคนเลยก็เดินทางครับก็สิเข้าเมืองนอกครับมื้อนี้เดินทางคนเดียวคือเก่าครับเข้าเมืองนอกก็ได้กลับไปชมบรรยากาศบ้านๆครับสิเอาเครื่องไปแจกนักเรียนเนาะพระอาจารย์ฝากไม้เพิ่นฝากเงินมา สองพัน บาทเนาะให้ซื้อสมุดแล้วก็ซื้อบิ๊กเฮาก็สิซื้อขนมไปนำครับก็พอได้ให้เด็กน้อยได้กินเนาะทุกคนเนาะอาจสิบ่หลายปานใดแต่ว่าก็พอได้ให้รู้จักว่าเป็นขนมเนาะทุกคนเดินทางครับเดินทางขึ้นเมืองนองคือเก่าช่วงนี้รถไถออกอาละวาดครับออกทำงานช่วงนี้รถไถนั่นคือยังเกาะหลายครับหลายรถไถหลายช่วงนี้เพราะว่าเป็นฤดูที่สิปลูกมันต้นแน่แล้วก็ขุดมันต้นแน่ก็ต้องใส่รถไถเนาะแถวนี้ก็เริ่มใส่หลายคือกันแหละทุกคนเลยสะพานขัวอูครับสะพานที่สวยงามอีกสะพานหนึ่งแกงหน่อไม้บ่มีบวงให้เอามือยุบเอาเลยประสันพูดไปนี่ครับแจวครับแจวใส่น้ำแสบคือกัน
ปิ้งหนู
แล้วก็ปิ้งหนูครับหนูตัวนี้ประมาณสามกิโลแต่เราเอาออกไปครึ่งหนึ่งแม่นบ่ตัวออกไปครึ่งหนึ่งวะตัวกินก่อนครึ่งหนึ่งนะ
บ่บ่ได้กิน
มาได้กินมาเด้อครับกินข้าวน้ำสาวผู้ไทยคือเก่าคือเดิมเด้อ
มาเด้อกินข้าวน้ำสาวบุญไทย
กินข้าวกับปิ้งหนูแม่นบ่
แม่นแม่น
ไปบอกเขาแม่
เอามามามาเพิ่นอยากข้าวแล้วกินสร้างกับเบิดโตแล้วว่าซั่นบาดนี้แม่นบ่แม่นหยังเกาะ
ปูไหม
ตัวหยังเกาะวะ
เอาขนม
เอาขนม
ได้ซีลิกตะปูคือมึง
โอ้ตัวสิให้ขนมให้อ้าย
ก็ช่วงนั้น
แม่น
ให้ลงกับปิดให้ลงท้อง
หายดงท่องพ่อ
หายลงท้องพร้อมเด้อสันเด้อเฮากินข้าวแล้วทุกคนเฮาไปเอาขนมมาให้เพิ่นให้ก็เฮาจะไปแจกนักเรียนอยู่เอ่อ
ยาก
จำซื้อบ้านบ่ได้ แต่ว่ากับครูโทรมาแล้วแหละทุกคน ให้น้องกินข้าวแล้วก่อน
มาตอนนี้ย่านะ
ให้เพิ่นล้างกินข้าวแล้วก็ล้างมือก่อนก็สามันสิมีกินปลาแดกติดไปน้ำขนม
ไม่หอยหดปลาแดกไข่เลยละ
สิฮอดปลาแดกใส่เลยอะโก้ยตานายแท้เนาะ
แม่น อืม
นี่มันมันเอากิน
ขนมนี่ ได้
นี่เลย
สี่สิบเจ็ดถุงทุกคนเลย
ไล่
เฮ้ย
เบาตัวเป็นคู่มุนนะเบาตัวจะกิน
เราเฮ็ดแบบโบราณเลยได้นี่ นี่
กิน
เป็นมาทง
นี่นี่นี่
เชลเชอร์เมอร์นะ
เลยเล่นกินมาเลย
เอาเทียนล่นนะครับเอามาแจกที่หนานักเรียนครับ
พอแล้ว
พอละ
อะไรไม่รู้ขอได้อะไรไม่กินโดน
เอามันมุนมาเลย
มันมุนบ่
จำแหงบ่ได้
จำแห้งบ่ได้เนาะ มันสิแตกว่าซั่นเอาไปให้เด็กหน่อยกินแล้วเฮาก็สิซื้อขนมเข้าไปเติมอีกทุกคนในนาสิประมาณ สัก ห้าหกศพหรือว่าสี่ห้าศพประมาณนี้แหละ มีถุงเติบอยู่บ่อีหล่ะ ถุงเติบใส่นี่มีบ่
ไปหาเขาไอ้คน มีอยู่นี่นี่นี่
เล่นน่ะ หอยจังได๋เล่นน่ะ
ทงน้ำก้อนนะนี่ทงน้ำก้อนจะผิดมันเฮอ
มาเนี่ย
ดูทงใหญ่
เนี่ยทงต้องให้มันยงพัดนะแม่
อันนั้นแหละ มันเป๊ะลูกมันเป๊ะจะผิดมันเฮอก่อน
โอเปะฮัลโหลเด้
อ๋อ
ทงน้ำก้อน
มัดได้แบบอะไรมัดนะ
หมดแล้ว
สี่สิบเลยวะ สี่สิบได้สี่สิบขัดนี่จับ
เธอแสดงมาแล้วสี่สิบหก
สี่สิบหก ตัวอ่อเจ็ด สี่สิบเจ็ดเนาะถึงหนึ่ง
โอเค เอาเจ็บ
เก้าสี่เก้าสี่สิบแปด
เลยสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดเนาะถึงหนึ่ง
ดับแต่เทน
เมื่อดับ
หนทางที่เขามาแจกเครื่องกับแบบนี้แหละทุกคนเลย อันนี้คือนั่งใส่การดีนะถ้าไปจักหน่อยเนี่ยโอ้โหมันมีแบบน้ำห้วยน้ำหองเนาะขามลำบากลำบากเลยกะ มันเป็นโศกเป็นเหวนะทุกคนเนาะค่ายแน่แต่ยามนี่มันลบได้หลีกได้ถ้าเป็นยามฝนนี่เฮา เฮาได้กินข้าวลิงอยู่แถวนี้แท้ทุกคนนะ เดินทางครับเดินทางหนทางก็คือเห็นนี่แหละแต่ยังไข่อยู่มันเป็นทางแดงเนาะ เดี๋ยวลงไปทางหน้านะเป็น เป็นห่วยได้ทุกคนเลยเป็นห่วยใหญ่นะ พาห่วยไป เบิ่งทุกคนทางลงนะตอนแรกเขาว่าเขาสิข้ามบ่ได้เด้มันสั้นแล้วก็ทางหนามันเป็นห่วยนะแต่ก็ผ่านได้ โดยดีทุกคนเนี่ยคอยคอยไปเนาะแต่ทางมันสั้นนำสั้นพร้อม ถ้าแม่นอันอีกบ่หลายปีเพิ่นก็น่าสิเฮ็ดสะพานเนาะหม้องนี้เนาะเฮ็ดครัวข้ามเนาะเพราะว่าถ้าหน้าฝนตกนี่น่าคิดว่าน่าสิข้ามบ่ได้นะสำหรับรถรถต่ำๆคือเฮานี่ รถจักรก็สิเออมันมีครัวอยู่ทางนี้นี่เนาะโอ้ครัวหลีกเนาะ น่าจะได้แต่รถจักรนั่นแหละทุกคนเลย บรรยากาศในชนบททุกคน แล้วกำลังเฮ็ดกินเฮ็ดอยากสงสัยเผาหนูเนี่ยเดี๋ยวกินคือเขาเผาหนูนี่ หนูแท้ มาหานานครับจักสิอยู่บ่อยู่ สิส่วนเพิ่นไปแจกเครื่องนำเนาะ จากโรงเรียนนั้นเขาจื้อบ่ได้เลยบ้านนี่ไปเดี๋ยวถามอาจารย์ก่อน เดี๋ยวไปหานานก่อน โอ้เห็นเล็กหน่อย เล่นอยู่กลางหนทางพอดีเลย โอ้โหหุ่นปีน โอ้เล่นยังน้อยเนาะขายของบ่เนาะ บ่ขายของบ่ ฟังเฮาบ่บ่ออกเลย เฮ้อมีเสียงเพลงแล้วนี่เพื่อนนั่นนี่ ต้องปิดเพลงเออปิดนี่ซะก่อนแล้วเนาะปิด ปิดกล่องก็เด้อทุกคนเด้อเพราะว่ามีเสียงเพลง เอาฟุตบอลมาแจกโรงเรียน เป่าบ่ทันแล้วอยู่มายืนถาวทุกคนก็เลยให้เพิ่นจัดการเลย ให้เพิ่นเตะเลยเนาะฟุตบอลสามหน่วยแล้วก็ตะกร้อประมาณ ประมาณหกเจ็ดหน่วยนี่แหละ ให้เพิ่นจัดการเลยครับบ่ได้เตะเฮิงอาจารย์วะเพราะว่า มันเพ่ว่าซั่น มันแตกมันเพ่ว่าซั่น มาแจกเครื่องให้เด็กหน่อยนักเรียนครับเด็กน้อยก่อนถามเพิ่นมาหลายๆก่อน อาจารย์ว่าไปเลี้ยงแบะไปแล้วว่าซั่น ป้าโธ่แต่ละคนนี่บ่ธรรมดาเด้อนี่ สบายดีสาวผู้ไทยคนสวย
สวัสดีจ้า
มื้อนี้จะมาเฮ็ดหยังมื้อนี้
แจก แจกไหม
ฮะ แจกปื้ม
แมน
แจกบิ๊ก
แมน
แล้วก็แจกหยังอีก
ขนม
แจกขนมให้เด็กหน่อยเนาะ
แมน
โรงเรียนบ้าน
บ้านนี้ยังขอลืม ลืมเลย
อันนี้โรงเรียนบ้านหยัง
ไอเทน
ฮะ
ปังสลา
บ้านสลางอู้ยสุดยอดโตบ่ธรรมดาโตเนี่ยเก่งอีหลี
เก่งเนาะ ปั๊บมักชิม
ปั๊บบักเศร้า บ่ธรรมดาเลยมึงแน่นี่ เก่งเด้เว้าเป็นเด้นี่แหละกะเตะบอลเก่งอีกแล้วนี่หน่อยๆนี่ เบิ่งครับแนวเล่นของเรานะรถสิบล้ออย่างหนึงเพิ่นเราเอามาขับมานะ ป้าทุกคนในสุดแหละ อันนี้เพิ่นเป็นคนพามาได้เพราะว่าเพิ่นรู้จักคนทางแม่นบ่
บ่
เออบ่เพิ่นบ่ได้พามา
เฮาบ่ฮู้
ต่างคนต่างบ่ฮู้ถามทางมาเด้อทุกคนเด้อ
แกะแบบนี้
ก็ขอบคุณครับพระอาจารย์ฝ่าไม้ด้วยครับเด้อที่ เพิ่นฝากเงินมาซื้อบิ๊กครับ สองพัน บาทแล้วก็ เฮาก็ซื้อ ปื้มซื้อบิ๊กแต่อ่าแล้วก็ขนมครับที่หลวงตา เอ่อ หลวงตาทองนาคครับฝากมานำก็นี่แหละครับเอามาร่วมกันแล้วก็สิแจกให้เด็กน้อยอยู่นี่แหละนี่ นี่เรียนแถวเรียนแถวเมื่อยบ่เมื่อยแห้งบ่ โอ้เมื่อยเมื่อยภาษาบดูเขาเอิ้นว่าได
เอียว
เอี้ยวเอี้ยวโอ้กินข้าวน่ะจะโดยบ่
เออจะด้วย
เอ่อเมื่อยเด้อ
ไว้ได้
โอ้กินน้ำมันบอกเมื่อยเด้อนี่โอ้เก่งเก่งตอบเก่งครับ ได้หมกบานแล้วพากันจัดเต็มเลย อาจารย์อาจารย์ให้คนละสองหลุดก็ได้เนาะสองเหลี่ยมหลุดก็ได้ ลืมถามอาจารย์ซื้ออาจารย์หยังเนาะ
สีสุมพร
อาจารย์ศรีสมพรครับเราประสานงานว่า เอามาแจกให้น้องๆในเด้อพ่อได้เพิ่นได้ใส่ได้เขียนเนาะ นี่แจกบิ๊กครับมีสาวผู้ไทยคนสวยมาแจกนำ นี่อีกคนนึงนี่สาวผู้ไทยคือกัน อันนี้เราว่าเราสิเผาอันนี้เราสิกินอันนี้ <laughs> ก็ขอบคุณครับพระอาจารย์ฝ่าไม้หลวงตาทองนาคด้วยครับเด้อที่ ฝากขนมมาแล้วก็ ฝากบิ๊กมาให้เฮาแจกเนาะ ขอบคุณเพิ่นครับทุกคน น้อยๆนี่ก็มาถาน้ำมูเลยทุกคนเลย น้อยๆนี่มาถาจักแก้วบ่หมอน้อยนี่ โอ้เอาน้องบ่นี่น้องบ่น้องเจ้าบ่ ฟังคำเล่าได้อยู่บ่ โอ้ร้านบ่ โอ้ร้านเล่าโอ้ เอาร้านนะครับเด็กหน่อยเอาเด็กหน่อยเนี่ยซ้ำกันนี่ ครับพากันแจกครับให้เพิ่นแจกนะเฮาก็ได้ถ่ายทอดให้ได้เบิ่งน้อยนึงเนาะเพราะว่าเฮาถ่ายเด็กหน่อยหลายบ่ได้มันติดติดเหลืองทุกคนเลย โอ้ใส่ชุดเท่เลยเฮ้ย ชุดนักเรียนมาเลยตัวนี้
หมดแล้ว
โอ้มานำหลังงู เป็นได้อีหล่ะ ดีใจอยู่บ่
ดีใจ
ดีใจแห้งบ่
ดีใจแห้ง
นี่ครับแจกขนมครับบัดนี้
อยากได้เด้อ
จัดแถวจัดจัดแถวได้บ่จัดแถวเนี่ยได้เบิดทุกคนบอกเพิ่นว่าเออหมอหน่อยหมอหน่อยมานี่เฮาสิบอกตัวมานี่เร็วๆ
แบบนี้
มานี่ตัวมาพี่
ไป
คือบอกให้หมู่บอกหมู่เป็นภาษาบรูว่าให้ให้เฮียงแถวบ่ต้องย่านได้เบิดทุกคนเด้ออ่ะบอกหมู่เลยมึงดู
แถวแล้วแถวแถว
เออจัดแถวจัดแถว เออ เออจัดแถวจัดแถวยาวในนี่เด้อ
น้ำไปนี่
ยาวจัดจัดเออจัดแถวแบบนี้เลยยาวๆแบบนี้เลย ได้เบิดทุกคนเด้อขนมเฮาเฮาให้ได้เบิดทุกคน ขอให้หมอหน่อยก่อนนี่นะเฮ้ยหมอหน่อยนี่ก่อนกันนะเฮ้ยหมอน้อยๆนี่ก่อนนี่นะ
เออเออ
นี่หมอน้อยนี่ เอาอีก
ป้าก้อนกระต่อนะ เอาป้าก้อนกระต่อนั่นครูบอกเออ
<laughs> ยังอยากได้แต่ก็อยู่บ่ แจกขนมครับให้เด็กหน่อยนำ เออได้การ ทุเป็นบ่ โอ้ ทุเด้อทุเด้อ เอาทุเอาน้ำเอื่อยดูทุนั่นแหละ ตู้บ่อยากมาแจกให้ผู้บ่าวบ่เฮ้ย <laughs> ทุเป็นนี่บ่ทุได้บ่โอ้ยขอบใจขอบใจก็ได้บ่ซัก เก่งครับเด็กหน่อยแถวนี้ถือว่าบ่บ่อายเนาะ อันนี้เอา เขาขอเนี่ยให้น้องเพิ่นอีกแน่นะนี่เขาขอเนี่ยนะ ขอน้ำเจ้าเนี่ยอีหละคนงาม ให้น้องน้ำ ให้หลานน้ำเด้อ น้อยๆก็เอาเอากันมาเลี้ยงได้ทุกคนเลยโอ้ยเก่งกันนิดหน่อยแถวนี้เขายอมเลย เนาะอาจารย์เนาะมีบ่แบบเอาน้องมาเลี้ยงในโรงเรียนมีบ่อาจารย์
มีมี
มีเนาะ
แม่พ่อแม่เขาค่าเวียกแม่
เฮากับบ่ได้ว่าเนาะอาจารย์เนาะ โอ้พ่อแม่ค่าเวียกให้น้องมาเรียน มาเรียนนำก็ได้ ได้การ บรรยากาศเฮาก็สิถ่ายให้เบิ่งประมาณนี้แหละเด้อทุกคนเด้อประมาณซ้ำนี้แหละ กะเฮาก็สิถ่ายทอดอีกแบบนึงให้เบิ่งเนาะเพราะว่าถ้าเฮาถ่ายแบบนี้ส่วนมากนี่สิติดสิติดเรื่องทุกคนเอ้ย บรรยากาศครับขอบคุณครับพระอาจารย์ ทองนาคหลวงตาเออพระอาจารย์ฝ่าไม้หลวงตาทองนาคครับขอบคุณความรู้สึกแน่
开机，等待连接，连接成功。
เอ้ายังมาแล้วอีก ถามความรู้สึกแน่เคยมาแจกแบบนี้บ่
บ่บ่เคย
มาแจกแล้วเป็นจังได
ดีใจ
มีความสุขบ่
แม่น
มีความสุขเนาะ
แม่น
อันนั้นเด้จ้ะ ได้เบิ่งผู้บ่าวก็พอแล้วแล้วว่ะ โอเคเนาะอีหลานเนาะเฮาไป
โดย
ไปกินหยังกันก่อนบ่ไปกินข้าวกินน้ำบ่เฮาจังไดไปกินอยู่เมืองนอกเฮาจะไปกินเฟอเฮาจะไปกิน แล้วแต่เจ้าตัดสินใจอยากกินเฟอกินหยังกะแล้วแต่เจ้าเฮาว่าสิไปกินบ้านไข่มุกบ่
ไปเฮือนนายขึ้น
ไปเฮือนนายก่อนเนาะซื้อหยังไปเฮ็ดกินบ่
บ่ฮู้ค่ะ
เอาเจ้าอยากเฮ็ดกินหรือเจ้าอยากกิน
อะยังบ่ทันอยากเข้า
โอเคไปฮอดพุ่นจะว่ากันเนาะซั่นเนาะโอเคโอเค
โดย
ผู้สาวเอ้ยขึ้นเฮือนนำหน่อยเด้อ โดยโดยเนาะขึ้นนำหน่อยเด้อบ่แม่นขึ้นแล้วไล่ลงบ่เอาได เออขึ้นแล้วอย่าไล่กันลงได้ เฮาสิมาเบิ่งผู้สาวเฮ็ดกับข้าวทุกคน หลายสาวได้หลายสาวได้จังข้างในพุ่นนะ สาวจักสาวก็สี่สาวพุ่นนะเจ้าสิเฮ็ดเพียงสุกินมื้อนี้นะ
สีดำ ทอดไข่
ทอดไข่เด้อทุกคนเด้อ เจ้าสิใส่หยังก็
ใส่หอม
ใส่หอมเจ้าสิเฮ็ดหยังสุข่อยกิน
ทอดไข่
ทอดไข่สูตรสาวผู้ไทยบ่ให้อ้ายทอดให้กินบ่เที่ยวนี่
แม่น
โอเคอ้ายทอดให้กินเนาะ
โดยอยากกินซิมืออ้ายอยู่
โอเค
โอ้เกิดเป็นก้อน
หึ อะโก มันสิมัน
มัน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 ยังบ่ทันเปิด
มันสิบ่เข้มดิอะโกเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเป็นยังแซ่บแซ่บ
เดี๋ยว เกลือคือหยังอ่ะนะเมื่อกี้นี่นะ
เกอ
มันสิบ่เข้มบ่เข้มมันบ่
บ่บ่เค็มดอก
เออบ่เข้มเออขอสิทอดเกลือเป็นก้อนนี่แหละกิน
บ่หาสิเอาออกมันมันเป็นก้อนอยู่
โอเคโอเค อ่ะโกย คนสวยครับคนสวยครับมานำมื้อนี้เพิ่นสิ
นี่เด้อ
อืมเฮาสิทอดไข่สู่ตัวกินเนาะ
แม่น
สวยจนได้เทงละ
บ่ต้องให้ซุมตัวทอดเนาะ แม่นบ่
เทงละ
แม่นบ่
แม่น
มันสิบายแล้วเนาะบ่แต่สวยแล้วเนาะเทงแล้วว่าซั่น
แม่น
กินข้าวครับกับสองสาวครับอันนี้สาวบลู
สวัสดีครับ
สบายดี <laughs> เอาตัวสิเอาอยู่บอกหมอกระทะตีหัวว่าซั่นน้องวะ เดี๋ยวเราสิทอดไข่สู่น้องกินเด้อทุกคนเด้อ
มีอยู่
มีบ่ มีหอมเนี่ยบ่
มาแม่เอามากระนอกพี่แจ้งค่ะ
ไอ้กุ้ยแม่นแม่นแม่นมากันนอกพี่แจ้งคักว่าซ่าน คือสิใส่อันนั้นนะ สิใส่อ่ะ สิใส่ยังเกาะสิใส่อ่า ใส่ทอดไข่เนาะอีหลานเนาะ เดี๋ยวเราก็สิตีไข่ให้มันละเอียดละเอียดกันเด้อทุกคนเด้อจังสิใส่ทอดไข่
เคยพอแหละ
ตอนแรกนะเฮานะคิดว่าสิสิทอดไข่สิบ่ใส่หอมทุกคนเลย แต่ว่าหักอันนั้นนะแต่ว่าหักไอ้ มีหอมอยู่ว่าซั่น ไอ้ขอหอมแน่
มันสิดีเพราะ
ดีขอหอมแน่ ขอหอมในมือโตนะ <laughs> เอามาแล้วแม่โอ้ย ขอหอมในมือนี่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 เอาแล้วบาทนี้มันสิดีบ่ว่าซั่นสิใส่หอมเอาหอมจะทอดไข่ดิเนาะนายเด้ โพดโพดแท้โอ้ยนายเด้เนาะ ตอนนี้นะเฮาสิ ทอดไข่ให้สาวผู้ไทยกินทุกคนเพราะว่า มาเฮือนเพิ่นนั่นได้มีแต่เพิ่นทอดสู่เฮากินเนาะเที่ยวนี้เฮาสิทอดสู่เพิ่นกินนี่ กำลังใส่น้ำมันครับนี่เพิ่นกำลังพากันเอาผักถอกผักเทียมใส่อยู่เนาะ ทอดไข่สู่สาวผู้ไทยกินได้มื้อนี้ทุกคนเอ้ยแบบ เอาแบบสับๆเลยเนาะส่วนมากมีแต่สิไล่นี่ว่าไปทางใดกะ เพิ่นเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่เฮากินเนาะ เฮาก็สิเฮ็ดสู่เพิ่นกินได้มื้อนี้ ทอดไข่สู่สาวผู้ไทยกินทุกคน กระทะก็ต้องให้มันร้อนๆก่อน นะครับคนซับไข่ครับ ใส่หอมให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่เอ่อ ผักเทียมบ่จะเอิ้นนะ
แมน
ใส่ผักเทียมครับนี่ มาอยู่เฮือนอ่านายของไข่หมกครับเฮาเอาเครื่องมาแจกอยู่เมืองนองครับแล้วก็ เอาเพิ่นมานำเลยครับแล้วก็รับนานเมื่อนำเลยเนาะอีหลาเนาะ
แมน
เอาขอไข่หน่อยไหมไข่เฮา ไข่ ไข่นี่อ้ายสิทอดนี่
พออย่าว่าจังนี้
พอมีหลายหน่วยอยู่
พอบ่
พอ
เจ็ดน้อยนะ
เจ็ดหน่วยได้การเลยอะกุยเอาบวงออกให้อ้ายเนี่ย
จิ้วบัดเดียวเลยบ่
นี่แมน นี่ทุกคนนี่นี่ลืมทายให้เบิ่งเนาะ มีอันอันอันนั้นบ่เอามีแต่บวงนี่บ่ ทอดไข่ครับทอดไข่
มีแต่จ้องและบ่มีอันซ่อนนะ
โอ้มีแต่จ้องก็ได้ด้วย
มีแต่จ้องบ่มีอันซ่อน
นี่มีแต่จ้องบ่โอ้มีแต่โอ้บ่บ่
มีแต่จ้องบ่มีอันซ่อนอะฮะ
โอ้บ่บ่มีอันส่วนโอ้บ่มีตะหลิวโอ้โดยโดยได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวสิทอดสุกินได้อมื้อนี้เด้อ
แต่เฮาได้เป็น คุณปุ่งแต่ว่าแม่นอ้ายเลย
ก็อายเป็นคนทอดจะเป็นคนปรุงเนาะ
บ่
ก็ซ้ำกันนั่นแหละเนาะ
บ่ซ้ำ
บ่ซ้ำบ่ซั่นเดี๋ยวเฮาเบิ่งก็เด้อทุกคนเด้อมันสิใหม่แล้วสุกแล้วบ่ไข่น่ะอีหล่าอายหิวข้าวแล้วได้
นี่สิสุกแล้ว
โอ้สิสุกแล้วนี่สิสุกแล้วทุกคนเอ้ย ไก่สิสุกแล้วไก่สิสุกแล้ว นี่
มีทุก
เฮ้ยเป็นแต่แซ่บแท้
มาเด้อนี่ไข่ไก่เด้อใครอยากกินก็มากินได้
ไปจะกินก็มากินได้บ่ไข่ใหม่บ่เคย <laughs> ไข่ใหม่มาสั่นหัวกากโลด
ไม่ละบ่เป็น
มืด มืดครึมแน่เด้อมืดครึมแน่เด้อทุกคนเด้อ มืดครึมแน่เพราะว่าเฮือนครัวกะ กะเพิ่นปิดลมนะเพราะช่วงนี้ยามหนาวเราก็จะปิดไว้เห็นบ่ปกติสิมีหน้าต่างอยู่หม้องนี้ ก็มีหลายคนครับให้เฮารีวิวว่าเพิ่นเฮ็ดกับข้าวอยู่ในเฮือนนี่เป็นหยังไฟคือบ่ไหม้คือ เพิ่นสิเฮ็ดไม้ตีไว้จังซี่สี่รอบแล้วก็ เพิ่นสิเอาขี้ดินขึ้นมาใส่ พอเอาขี้ดินขึ้นมาใส่เพิ่นก็สิเอาไฟก่ออยู่บนขี้ดินแหละไฟมันก็บ่ไหม้ขี้ดินเนาะ โดนฟืนเพิ่นก็สิบ่ให้ยาวเกินนี้ถ้ายาวเกินนี้ย่านเวลามันไหม้เบิดแล้วย่านมันตกใส่แป้นแล้วย่านแป้นไฟไหม้เด้อครับเด้อทุกคนเด้อนี่แหละเป็นขี้ดินนะครับ จุดอยู่กลางเฮือนเลยนี่เห็นบ่ อ้ำเนี่ยหมักพริกนี่คือหมักพริกหยังคือคือเป็นน้อยๆนี่นี่ หมักพริกสวนบ่
พริกขี้หนูแม่น
เอาหมักพริกสวนเฮาปลูกเองบ่
แม่น แม่น
ปลูกเองโอ้เพชรบ่ให้เว้าแม่นบ่
เอง เผ็ด
จัดไปเอาแบบสาวผู้ไทยฮู้รูปเด้อเจ้าเด้อเดี๋ยวนี้เด้อ เบิ่งครับทุกคนนี่ โดยพ่อโดย โอ้ยขอบใจ นี่ป๊าดเฮือนครัวกับแบบแบบนี่เด้อเด้ทุกคนเลยพุ่นนะ บรรยากาศก็คือเห็นนี่เด้อทุกคนเลยมืดครึมคือเก่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
อะโก้ยได้นี่เนาะ เป็นแต่ได้กินอยู่บ่เฮ้ย ฮะ
อายก็เว้า เบิ่ง
จังสี่แหละฉันไปเลยครับไปแล้วนั่งเอกข่อยไปแล้ว นี่ทุกคนแล้วแหละครับทอดไข่แซ่บๆเฮาน่ะสิไปถ่ายทอดบรรยากาศอยู่ทางล่างให้ทุกคนเด้งเบิ่งเด้อเพราะว่าเอ่อ อยู่นี่มันมืดครับมืดแห้งอะลีเนาะอีหลานเนาะแล้วก็ฮ้อนพอมันบ่ฮ้อนเนาะ
แม่ แม่แม่
เหงื่อออกเลยขนาดยามหนาวได้นี่ ทั้งฮ้อนทั้งเหงื่อออกครับทุกคน
คอยเด้อ
โอ้มันใหม่มันติดเนาะโอเคโอเค มามามา <laughs> มันยังเอาหัวส้นอันนั้นบ่ เอาหัวส้นอันนั้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ถามแน่ สเปคผู้บ่าวน่ะแบบใดสเปคผู้บ่าวนะ
สเปคผู้บ่าวใบไม้
ฮะ ฮะ ฮะ
สเปคเธอแบบไหนเธอชอบแบบไหน
เนี่ยสเปคมักผู้บ่าวแบบใด
ผู้บ่าวทรงเอ
<laughs> มักผู้บ่าวส่งเอ
แม่น
อะกูยแบบใดวะส่งเอวะบ่เข้าใจ
<laughs> ฉันไม่รู้
<laughs> นัก
นี่คือไข่ไหม้
โอ้มักผู้บ่าวส่งเอแบบใครใหม่นี่อะกูยมักผู้บ่าวส่งเอเด้อทุกคนเด้อฟังนำกันเด้อมักผู้บ่าวส่งเอว่าซั่น
แม่
มีธรรมดาอะ
บ่ธรรมดามักผู้บ่าวส่งเอ ปาดครับสาวสับสาวงามครับสองสาวเลยเพิ่นสิเฮ็ดกับข้าวสู่กินแล้วแล้วว่าซั่น
แต่ละจ้า
สิได้มีหยังแหน่
มีแต่ทอดไข่
มีแต่ทอดไข่กับหัวใจบ่
แมน
หัวใจก็มีอยู่บ่แหละ
<laughs> มี
นี่มีแต่ทอดไข่ทั้งหัวใจนี่กินนำกันเด้อทุกคนเด้อมาเอิ้นเพิ่นไปกินข้าวนำอีหล่ะ
มาเด้อมากินข้าวน้ำซาวเพื่อให้
อันนี้เด้อสาวภาษาบรู
มาเด้อมันจะดอยนำกันเด้อจ้าเรือนรวย
โดยมาเยอะกินข้าวนำกันเด้อครับ เด้อมาจ้าโดยงอยเด้อมาจ้ามาจ้า
กินแล้ว
กินกินมันมันจ้า
เออจ้าวะ
ค่อยนี่เอา
กินวะ เออ
มาเด้อในจะดอยลึงไหในจานเรือนรวย
อืมได้การผู้ชายเด้อสะ
มาเยอะกินข้าวน้ำกัน
มาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อทุกคนเด้ออันนี้เด้อสะบ่ต้องถามเฮาเฮาเว้าบ่เป็นนะซั่นมาเด้อครับกินข้าวน้ำกันครับทอดไข่ครับ อาหารบ่หลายแต่ก็แซ่บคือเก่า
จากภาษาที่เนาะ
ไปบัดนี้ถึงเวลาแล้ว เจ้าสิให้ข้อยพาไปไส
ไปตาแดด
ไปตากแดดคือเก่าอยากตากแดด โอ้เพิ่นอยากตากแดดเด้อทุกคนนั่นก็สิไปตากแดดบ่อีหล่ะ
คือกัน
โอ้คือกันเนาะป้าป้าซะลุกลุกลุก
มาคือกัน
ลูกเตอะได้คือได้
อืมไปไป
เอามาเจน่า
ย่านเพิ่นเมื่อยเฮาย่านตัวเมื่อยเนาะอีหล่าเนาะมันบ่อีหล่ามักผู้ว่าส่งเอนะเนาะมักส่งเอเนาะมักส่งเอ
แม่ มักทรงเอ ทีมงานพี่พรคืออ้าย
โอ้แม่นบ่เอาจังซั่นเนาะทีมงานพี่พอดมักส่งเอว่าซั่น
แม่น